ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง เจ้หง ชาแนลมาดูผึ้งนะคะผึ้ง กินน้ำหวาน อันนี้ดอกของข้าวโพดนะคะทางเหนือเรียกข้าวสาลีปลูกที่บ้านนี่แหละค่ะ บ้านก็อยู่นี่นะ เนี่ยบ้าน อันนี้อยู่ข้างๆบ้าน ผึ้งอะผึ้งมากินน้ำหวาน ผึ้งมากินน้ำหวานนะพี่น้อง อะไรหวานหวานคนก็ชอบด้วย ผึ้งไม่เป็นเบาหวานด้วย กินน้ำผึ้งก็ดีดิ นี่ผึ้งผึ้ง ผึ้ง แล้วเขาก็ไปทำน้ำให้เสียงจิ้งหรีด ก็มีดอกด้วยค่ะดอก ข้าวโพดนี่ข้าวโพด ใกล้ได้กินแล้วเด้อ เดี๋ยวข้าวโพดย่าง เนี่ยทำข้าวโพดย่างเนี่ย ได้น้ำไงได้น้ำฝนอันนั้นน่าจะเสียดิ ดูดิมันหวานเนี่ย ตอมกันใหญ่เลย ทักกันใหญ่เลยเธอจะไปทางไหนดีฉันก็จะไปทางนี้แล้วเธอล่ะฉันก็จะไปทางนี้นั่น บอกอย่างนั้นเนี่ย เสียงจิ้งหรีดดิยีดยีด ยีดยีดมีต้นเดียวเลยต้นนู้นก็ ไม่เยอะนะต้นนี้น่าจะหวานนะ ต้นนี้น่าจะหวาน ธรรมชาตินะคะธรรมชาติบ้านนอก กลับกรุงเทพแล้วก็ไม่มี อะไรละอากาศ หายหมดอากาศหายหมด ดี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชม ไม่ต่อยหรอกค่ะ นี่ป่าข้าวโพดเจ๊หง นี่ตัวมันสวยมาก ผึ้ง น้อยในป่าใหญ่ ติดกับต้นมะพร้าวเลย ข้างบ้าน บ้านก็อยู่เนี่ย ผึ้งน้อยในป่าใหญ่ไม่ใช่ป่าใหญ่เลย ป่าในบ้านเนี่ย ต้นนี้ เพียบเลย ไม่กี่วันก็คงได้กินแล้วมั้งฮะ ต้นนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยแต่ไม่ค่อยมีผึ้ง ผึ้งไม่ได้กวน ผึ้ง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 น้อยในป่าใหญ่ ข้าวโพด ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดสีๆนะ เขาเรียกข้าวโพดอะไร ข้าวโพดอะไรที่ลายๆอ่ะ เจ๊หงส์เอามาจากบ้าน เอามาปลูกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เจ๊หงส์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ พี่น้องขอบคุณมากๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย